You're looking like trouble in your vintage coat. Sipping on secrets, yeah, you love to gloat.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟิตในวัยเกษียณ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่อาจทำให้คุณลุกขึ้นเดินเลยทันทีค่ะ เพราะเราจะพูดถึงเรื่องกล้ามเนื้อกับสมอง ทำไมกล้ามเนื้อแข็งแรงช่วยให้สมองไม่เสื่อมค่ะ หลายคนคิดว่าแค่ออกกำลังกายแล้วกล้ามเนื้อแข็งแรงแค่นั้นก็ดีแล้ว แต่จริงๆแล้วนะคะ กล้ามเนื้อยังมีของดีที่ช่วยสมองเราได้อีกค่ะ
Sweet but sharp, like lemon on lips.
คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังสงสัยไหมคะว่า แล้วกล้ามเนื้อเกี่ยวอะไรกับสมองนะคะ เวลาที่เราขยับตัวนะคะ อย่างเช่นเดินหรือว่ายกของ หรือว่าออกแรงเล็กน้อยนะคะ กล้ามเนื้อของเรานะคะ ก็จะมีการปล่อยสารเล็กๆออกมา สารพวกนี้นะคะ มีชื่อเรียกในทางวิทยาศาสตร์ว่า ไมโอไคน์ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ ก็จะมีสารที่ชื่อว่า BDNF หรือเรียกง่ายๆว่าสารบำรุงสมองค่ะ เพราะมันจะช่วยกระตุ้นให้สมองสร้างเซลล์ใหม่ เสริมความจำ แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคสมองเสื่อมค่ะ จากการศึกษาของเปเดอร์เซนนะคะ ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบเก้า พบว่าแค่เราเดินวันละนิด หรือว่ายกของเบาๆวันละหน่อยนะคะ ก็เพียงพอให้กล้ามเนื้อหลั่งสารดีๆ อย่างเช่น BDNF ได้แล้วนะคะ
You thought I'd fall, but I just did.
นอกจากนี้นะคะ ยังมีสารตัวอื่นๆอีกนะคะ ที่กล้ามเนื้อส่งไปยังสมอง อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ Irisin สารตัวนี้นะคะ ช่วยลดการอักเสบในสมอง ทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น มีงานวิจัยของยุนและคณะนะคะ ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งเป็นงานวิจัยที่ทดลองกับผู้สูงอายุที่ออกกำลังกายเบาๆติดต่อกัน สิบสอง สัปดาห์นะคะ พบว่าระดับของ BDNF แล้วก็ Irisin เพิ่มขึ้น แล้วก็มีการพัฒนาความจำได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทำไมกล้ามเนื้อถึงสามารถช่วยป้องกันสมองเสื่อมได้ นักวิทยาศาสตร์นะคะ อธิบายว่าเมื่อกล้ามเนื้อได้มีการออกแรง ก็จะมีการหลั่งสารที่ช่วยดูแลสมอง มันช่วยให้เส้นใยประสาทแข็งแรงขึ้น สมองเชื่อมติดต่อกันได้ดี ลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ แล้วก็โรคหลงลืมต่างๆได้จริง มีงานวิจัยของโรเซน และก็ทีมวิจัยนะคะ ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ศึกษาในหนูทดลองที่ออกแรงบ่อย ผลการศึกษาก็พบว่าสมองของมันฟื้นตัวได้เร็วกว่ากลุ่มควบคุมนะคะ
Yeah,
แล้วเราต้องขยับตัวบ่อยแค่ไหนถึงจะได้ประโยชน์นะคะ ข่าวดีก็คือนะคะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องวิ่ง ไม่ต้องยกเหล็กหนักๆ แค่ทำสิ่งเหล่านี้ก็พอนะคะ ข้อแรกค่ะ เดินวันละ สามสิบ นาทีนะคะ ข้อสอง ยืดเหยียดแขนขาช้าๆทุกวันนะคะ ข้อสาม ทำโยคะเบาๆ หรือแค่เดินรอบบ้านค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยของครูหยาและก็คณะนะคะ ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เขาศึกษาพบว่าแค่การฝึกโยคะเบาๆ หรือว่าการขยับเบาๆที่ต่อเนื่องนะคะ ก็จะทำให้สาร BDNF ในร่างกายเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
You stare a little longer, mm, but baby,
สรุปนะคะ กล้ามเนื้อไม่ใช่เอาไว้แค่ยกของหรือว่าเดินนะคะ แต่มันคือเพื่อนรักของสมองที่ช่วยให้เราคิดดี จำเก่ง อารมณ์ดี แค่ขยับตัวเบาๆทุกวัน นั่งน้อยลง ลุกขึ้นเดินบ่อยขึ้น กล้ามเนื้อจะปล่อยสารดีๆออกมาไปเลี้ยงสมองนะคะ ลดโอกาสสมองเสื่อม เพิ่มความสุขในแต่ละวัน และนี่ล่ะค่ะ คือพลังลับของกล้ามเนื้อกับสมองที่ธรรมชาติให้เรามาใช้ฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย ขอแค่ขยับตัวเท่านั้นเองค่ะ
Tic-tac-toe, three in a row, now watch me go. You say I glow
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ในรายการฟิตในวัยเกษียณ เราจะยังคงพาคุณผู้ฟังเดินทางต่อ เพื่อความสุขและก็สุขภาพที่ดีในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ
But I ain't a moment, I'm the whole night. Sweet but sharp, like lemon on lips. Dancing through your tricks and flips. You thought I'd fall.